สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวรถ หัวลากนะครับ เป็นหัวลากแบบบังคับวิทยุ RC ตัวนี้นะครับ Mercedes-Benz actros 3551 เป็นหัวที่สั่งประกอบมาใหม่นะครับทำสี เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ อัปเกรดช่วงล่าง ในรถไซส์1:14นะครับ เป็นไซส์ขนาดที่ เล่นกันทั่วโลกนะครับ ได้รับเป็นที่นิยมในสเกลตัวนี้นะครับ ของไทยเราก็จะเป็น1:14นะครับ อย่าง พวกหัวลากรถ10ล้อ รถ บรรทุกต่างๆนะครับ ส่วนรถขุดนะครับก็จะเป็น1:14 1:12นะครับ ที่เล่นกันในประเทศไทย หัวลาก1:14ของ Benz คันนี้นะครับ มีความพิเศษก็คือเป็นหัวลากที่ ทำสีใหม่นะครับ ทำสีใช้สีแบบ 2K แบบรถยนต์นะครับ เปิดประตูได้นะครับ อันนี้ เปิดประตูได้ทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะครับ เปิดประตูได้ทั้งสองฝั่ง ติดตั้งชุดไฟชุดเสียงนะครับ ครบพร้อมเล่น ดูในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับเพลาท้ายของเราจะอัพเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ของเดิมมันจะเป็นพลาสติกเป็นบางส่วน อัพเหล็กส่วนไหนบ้างนะครับ เป็นส่วนของตัวแหนบนะครับ ให้ตัวเวลารถตกหลุม ก็จะให้ตัวได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ ไม่กระโดด ในส่วนของยางนะครับ ยางใช้เป็นยางมิชลิน กระทะอลูมิเนียมนะครับ ชุดเซอร์โวขับเลี้ยวนะครับ เราใช้ตัว DS3115 ตัว MG นะครับ ก็ จะเป็นตัวแพงนิดนึงนะครับ แต่เล่นได้ยาวนาน เป็นตัว ที่เรียกว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ล้อหน้านะครับมีแหนบ เหมือนกัน เพลาหน้ามีแหนบนะครับ ตัวเพลานะครับ อัพเป็นเหล็กทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็ผลิตกันขึ้นมาเองนะครับ ในประเทศไทย ในส่วนของเพลาท้ายนะครับ ตัวแหนบ ตัวช่วงล่างนะครับ เวลาเล่น หรือเวลาตกหลุมนะครับ รถก็จะให้ตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ได้มากกว่าเดิม ทำให้ตัวรถไม่สั่นไปทั้งคันนะครับ จานพ่วงนะครับ ก็อัพเป็นเหล็กและอลูมิเนียม ก็จะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เวลาลาก พวกพ่วงหรือว่าเป็นพ่วงเทรลเลอร์รถขุดนะครับ ที่มีน้ำหนัก 30 กิโลถึง 50 กิโลขึ้นไปนะครับ ในส่วนของด้านหน้าหัวเก๋งนะครับ ก็จะยกหัวเปิดได้ แบบนี้นะครับ เอาไว้ใส่แบตเตอรี่หรือว่า service ตัวชุดไฟต่างๆนะครับ รีโมทที่เราใช้นะครับ เราตัวใช้ตัว FlySky FS i6 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบต LiPo ขนาด 2,200 มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบต 3 เซลล์หรือใช้เป็น 2 เซลล์ 7.4 ก็ได้นะครับ ที่เล่นนะครับ เปิดตัวรีโมทขึ้นมา ดันสวิตช์ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้น warning เตือนแบบนี้ให้ยกสติ๊กกดลงมานะครับ 1 ครั้ง แล้วก็มาดูที่ตัวรถนะครับ วิธีเสียบแบตเตอรี่ ของเราจะทำปลั๊กไว้ให้นะครับ 1 ตัว เสียบให้ตรงขั้วนี่นะครับ แล้วก็ยัดใส่ด้านในด้านข้างนะครับ เรียบร้อยครับ สเต็ปการเล่นทีละส่วนนะครับ ในส่วนของรีโมทนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้า นี่ถอยหลังก็จะมีเสียงสัญญาณนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเลี้ยว จะเห็นได้ว่าไฟเลี้ยวนะครับ จะเลี้ยวตามทิศทางของล้อ ส่วนต่อมานะครับ ตัวไฟส่องสว่าง ใช้สติ๊ก ตัว SW A นะครับ ที่ติดตั้งนะครับก็จะเป็นไฟสีฟ้าแล้วก็ตัวไฟซีนอนนะครับ มีไฟต่ำไฟสูงนะครับ ต่อมา ชุดเสียงนะครับ ใช้ตัววอลลุ่มตัวนี้ เวลาปิดเสียงนะครับ ให้หมุนตัวขีดย้อนกลับมา นี่นะครับหนึ่งครั้ง เวลาเปิดสตาร์ทเครื่องเหมือนกันนะครับ เมื่อหมุนขึ้นทวนเข็มนาฬิกาใน 12 นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นเสียงแตร นี่นะครับ เสียงเครื่องนะครับ ก็จะเร่งตาม การล้อของมอเตอร์การวิ่งของมอเตอร์นะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง หลัง จะช้าเร็วตามมือนะครับ คันนี้ เดินหน้า แต่กำลังมอเตอร์นะครับรถคันนี้ก็วิ่งได้เร็วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองเทสให้ดู รถหัวลากคันนี้นะครับสามารถลากตัวพ่วงนะครับหรือว่าตัวลูก ได้น้ำหนักอยู่ที่60กิโลกรัมขึ้นไปไปจนถึงเกือบ100กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นหางโลเบตที่สำหรับลากรถแมคโครรถเครื่องจักรต่างๆหรือว่าจะเป็น พวกพ่วงดัมนะครับก็สามารถโหลดดินได้เต็มกระบะนะครับคันนี้ สินค้าพร้อมส่งนะครับพร้อมรีโมทแบตเตอรี่พร้อมเล่นนะครับอยู่ที่ 25,000 บาท ราคา 25,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 061-804-4186 หรือว่าจะสแกนไลน์ QR Code นะครับที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ สอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเกี่ยวกับหัวลากคันนี้ได้นะครับขอบคุณครับ